เพื่อนวันนี้พ่อจะทำเมนู
หมูทอดกลับใจ ต้องแต่งหมูก่อน เป็นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นก่อน เขาเขาหั่นมาแล้วจากร้านแหละแต่ว่ามันมันติดมันติดมันติดที่นี่หน่อยพ่อก็เอากรรไกรมาตัดให้มันเป็นชิ้นแบบว่าพอพอดีคำ นี่พอดีคำอย่างนี้นะมีมันติดหน่อยๆเนี่ยพอเราทอดมานะมันเนี่ยมันจะน่ากินมาก
เมื่อกี้หนูกินน้ำตกมาก็มีมันเหมือนกันนะ
เออ เหรอนี่
อ่า
ทอดมันจะดีนะมันติดเป็นชิ้นๆงี้ไหมเรามาตัดออก แล้วเดี๋ยวเตรียมขั้นตอนการหมักแล้วก็ทอดโชว์เลยนะเพื่อนๆอ่าไปชิ้นๆชิ้นๆเป็นเป็นชิ้นๆชิ้นๆอย่างเงี้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดู มาดูขั้นตอนการทอดนะ
อ่ะ
ตอบไปก่อน ขั้นตอนการหมัก ไม่ยุ่งยากครับเพื่อนๆนิดเดียวนี่ผงปรุงรสนิดเดียวนิดเดียวแล้วก็น้ำมันหอย นี่แล้วก็ ซอสเห็ดหอมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ขาดไม่ได้ ข้าวเนื้อต้องอันนี้
อันไหนอันไหนนะ
นี่ข้าวเนื้อต้องอันนี้ซอสง่วนเชียงฝาเขียว มันเขียนว่าไงรู้ไหม ข้าวเนื้อ มันเขียนว่าข้าวเนื้อ แล้วก็ตกแต่งด้วยน้ำตาลทราย
เค็มไหมนะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเพื่อความหอมละมุน
ไม่เค็มนะ
ไม่เค็มดิไม่เค็มเหมือนไม่เค็มตอนนี้ก็ตอนนี้ยำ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  ยำให้เข้ากันเพื่อเตรียมการทอดนะพอทอดออกมามันจะมันจะแบบสุดยอดมากเลยอ่ะ
ให้ปูนกินด้วย
นะ
ให้ปูนกินด้วย
เฮ้ยหมาไม่กินคนจะกินเนี่ยทำมาน้อยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเราขยำขยำไม่เข้ากันนะเฮ้ยไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไม่ต้อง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 เดี๋ยวล้มอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอ อ่ะเดี๋ยวรอพ่อทอดนะ
อ่ะ
อ่ารอพ่อทอด
ไปดูกันเลย
อ่า
เพื่อน
นี่เราตั้งน้ำมันน้ำมันไม่รู้ว่าร้อนหรือยังลอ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 งก่อนนี้ถ้าน้ำมันร้อนเราจะลงทอดเลยนะ อ่าเริ่มเริ่มจะน่าจะได้แล้วแหละอ่ะพอทอดเลยนะ พอทอดเลย พอทอดเลย พอทอดเลยนะเพื่อนๆทอดเลยโบนัสรอก่อน ทอดเลย โบนัสกินอะไรเดี๋ยวลุงเบียร์ทำให้ บะหมี่มีมีเส้นเล็กเส้นหมี่ขาว อ่าเดี๋ยวลุงเบียร์เสร็จลุงเบียร์เรียกนะ หนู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 ไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาหนูสามารถซูมได้ไง พอซูมได้แล้วก็ถอยได้ไงตอนเนี้ยเราจะเน้นนี่เราก็ซูมก่อน อ่าพอทอดอยู่ อ่า
มันเดือดปุดๆเลย
มันจะปุดๆเลยใช่ไหม
มีหมาเรากินสองตัว
เหรอ เราต้องทอดให้มันสุกเลย เมนูนี้ชื่อเมนู
หมู
ทอดกลับ
กับ
ใจ ซูมอยู่หรือเปล่าหรือไม่ซูมถ่ายธรรมดาก็ได้นะซูมมาจะใกล้เกินไป
ซูมเลย ซูมศูนย์จุดห้าสอง
เราจะทอดให้แบบแห้ง แห้งแบบว่าเหลืองน่ากิน
แต่ไม่ต้องทอดแห้งขนาดนั้นก็ได้
ทำไมอ่ะไม่ชอบแห้งเหรอ
ฮะ
พ่อจะทอดแบบ ไก่หัดใหญ่ไง มันจะสีเหลืองๆอะ
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลก็ได้อ่าน้ำตาลน้ำตาลก็ได้
หนูเคยกินแบบน้ำตาลน้ำตาลอุ้ยพ่อหนูเห็นมันด้วย
ใช่ไหม
อืม
อ่าเดี๋ยวพ่อจะลดไฟลงหน่อยหนึ่งจะได้ไม่ไหม้เกิน
อ่ะก็ดีแล้วรถไฟหน่อยนึงตรงนี้ร้อนเลยเนี่ย
เหรอจริงอะ
จริงดิ
ก็บอกให้สูง
เนี่ยเนี่ยควันมันกระเด็นเนี่ย
เหรอ เออเอาให้เห็นภาพพอเอาเห็นภาพพอเห็นภาพไหม เดี๋ยวพ่อไปดูดิหนูไทยยังไง เอองั้นก็เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก็ได้เดี๋ยวมารอตอนสุกเลยก็ได้ค่อยถ่าย
เพื่อนๆเดี๋ยวมารอตอนสุกเลยนะ พ่อทำอะไรอ่ะปูนอยากกินมากเลยอ่ะ พ่อทำอะไรทำไมมันหอมจังอ่ะ ฮะปูนอยากกินน่ะ ปูนอยากกินมั่งเลย อยากกินมั่งกินอาหารหมดแล้ว อยากกิน อยากกินหมูทอดมั่ง
เพื่อนๆนี่คนถ่ายนะเพื่อนๆ เริ่มสุกแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมความสุขของมันเห็นไหม เห็นไหม โดนเหรอ
โดนโดน
อ่าไม่เป็นไรพอหั่นบางนี้อ่ะ ปั๊บ นี่ สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยน่ากินไหม อ่าเอาใหม่ ว้าวไม่ต้องใกล้ลูกมันสามารถซูมได้พ่อบอกแล้ว โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ปั๊บปั๊บปั๊บพ่อจะเทน้ำมันไว้ก่อน
พ่อพี่นั้นเขามาตามมานะ
ปั๊บตอนนี้ก็ก่อนจะเอาขึ้นจานนะครับไฟแรงเลย
ไฟแรง
คั่วหมูแห้งป๊อป ป๊อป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 พี่มนัสกินข้าวหมูไหม ป๊อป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 
พ่อพ่อพ่อหนูรู้สึกว่าพ่อทำอาหารเหมือนข้าวผัดข้าวผัดที่อินเดียเลย
อืมใช่สุดยอดเลยนี่เพื่อนๆเรารีดน้ำมันออก
แต่จริงๆแค่แต่แค่แต่ถ้าแต่ถ้าก่อนนี้มันต้องโยนแต่พอดู
รีดน้ำมันออกให้แห้งเพื่อนๆปุ๊บปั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 ๊บ
พ่อพ่อ พ่อฟังหนูก่อนถ้าเทกว่านี้มันต้องโยนแต่ว่าเดี๋ยวมันหกพ่อทำไม่ได้หรอก
ปิดไฟเรียบร้อยแล้ว
โอ้
อ่าเดี๋ยวจัดจานเดี๋ยวใส่นี่ใส่ข้าวปุ๊บนี่
ว้า
ว้าวเพื่อนๆ เป็นไง
โอ้
โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวไปรอกินกัน
ไปกันเลย วันนี้พ่อจะมาลองกินพ่อเป็นนายกินอิ่มแล้ว
ลองลองลองแบบเปล่าๆก่อนยังไม่กินข้าว
อืมใช่
ร้อนมาก
เนี่ย
นุ่มละมุนมาก อืม อืมเพื่อนๆอร่อยมากลองทำกันนะ
พ่อไปเถอะเดี๋ยวหนูไปกินน้ำก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย